ข้านมึงดูข้านมึงให้ลุงมึงดูเอ้
นาริตะนาริตาสิเบิ่งไลฟ์สดสิคร้านแล้ว
ย เก่งแค่กล้วยคนเก่ง
เปลี่ยนไปเป็นแบบมวยเนี่ย
มันดูเนาะเอ้ย
ตามหาป๋าเอาลูกมา
เปลี่ยนเลย
มาข้านมาหาป่าแล้ว
โกกิเบอร์ดี้ชาแน
หาลุงไหม
ลวันนี้นั่งเล่นค่ะพรุ่งนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นพี่เขาแน่เสียงมันเขาเข่าพะนะ จัดโปรโมชั่นกาแฟหน่อยจ้าพะนะวันนี้มีวันนี้มีกาแฟมาโชว์ให้ทานเหมือนเดิมสไตล์น้องโก้กิ
เฮ้ยลูก เอ ยคนเก่ง
โกกิบึงหุ่นในแบบหุ่นแบบหน้าหุ่นเด็กมากเลยทุกคนมึงเนี่ย
เอ้ ยมามามาขั้นมาหาอีลุงนะเดี๋ยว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 นั่นอุ้ยหลานขอขั้นหน่อยเด้อเด้อเด้อ
แต่ก่อนคือแบบว่าแต่ก่อนนางไม่ได้ผอมขนาดนี้นะ
อุ้ย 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 อึด
หนึ่ง
อึดอึดอึด
อ๋อ
ชานมหวานในชีวิตพี่น้อง
อึดอึดอึด
ต้องเอาไว้ในขอบว่าจังแข็ง
ก่อนคือกินอย่างนั้นตะกิน
เอาไว้ในขอบไป
เอ้ยอึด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 
เอาไว้ในขอบไป
มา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 หาลุงเร็ว
นั่นเอาเขาในขอบจะแข็งอีหลี
มาเดี๋ยวถ้าก่อนมืออื่นยังไงเนี่ย
ข้านบ่ได้นั่น
กินตลอดไม่บอกกินตลอด
อึดอึดมาหาลุงเร็วมาหาลุงเร็ว
เออ
ขั้นมาหาลุงเนี่ยลูกหนูเอ้ยอืม
สวยใสขอบคุณค่ะ จากโปรโมชั่นกาแฟหน่อยค่ะสั่นก็สามกล่องก็ส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนมันก็คุ้มอยู่แล้วพี่แพลวไปไหนพี่แพลวไปไปอ่าคือไปทั้งบ้านบางเทิงจ้ะ
มาลูกมามามาหาลุงเร็ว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 
อีกแล้วได้
การมาหาลุงเร็ว
ออกสองหนึ่ง
เร็วมาหาลุงเร็วโอ้โหโอ้โห
มัน
มาลูกวะ
สอบดูเลย
จ้า
น้องนาริตะนอนแล้วเหรอคะ
คนเก่ง นี
วิธีการทานแบบช้อนมาถึงลูกช้อนมา
่ เอามามามาข้านมาหาลุงเร็ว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 
สวัสดีจ้าคุณพ่อนาริตะสวัสดีค่ะ
มาลูกมา เดี๋ยวลุงมือเสียแขนเสียหายวะ
นั่นเรียกเพิ่นอยากเบิ่งไลฟ์สดค่ะ ปิดก็บ่ได้
แม่นาริตะอยู่ด้วยมีความสุขเสียงหัวเราะโลกทั้งใบแม่นาริตะคนเดียวจ้าเมีย
นี่นะลูกเนาะเออเออมาคานมาหาลุงเลยเร็ว
เอสกาแฟรสมวนพี่น้องกาแฟเอลเอสกาแฟผอมนอกโบกี้เบอร์รี่ก็พี่มาที่แรกเนี่ยเป็นยางพี่น้องเป็นยางคือปั่นเป็นยางคือปวดเป็นผ้าเป็นยางคือฝ่าเป็นยางหุ่นคือแบบมีแต่คนสะอ่อนเนาะเออ
เอ๊
อยู่นะคะ
อือหือ
อะคานมาหาลุงเลยเร็ว
หลาหลด
เร็วเร็วคนเก่งเร็ว
โบกี้ชงลูก
คนเก่งเอ้ยมาหาลุงเร็วมาหาลุงเร็ว
หือว่าซั่น
เร็วเร็วลูกเอ้ย
เกี่ยวไหมบอลนี่
เอาเข้ากรงแล้วจะคลานได้ไป
เฮ้ย
ไปเอาเข้ากรงเอาเข้ากรงมันก็โดด
นี่จะเข้ากรงมาลูก เข้ากรงมาลูก
เอาเข้ากรงมึง
ไปเข้ากรงไปเข้าไป
ถือโทรศัพท์ไว้นำเด้อบัดนี้เอาไปไว้ซะก่อน
อ่า เข้ากรงมามาจังแข็งนะเรามึงนะเฮานะเออเออเอ้ยหลานเขาจะข้านได้เด้ออีหนูจะข้านได้เด้อนะลูกเนาะเอ้ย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 จ้านะลูกเนาะอืมอืมหอมเลย
พ่อเช็ดกล้องหน่อยว่าสนาม
มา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 
มันเป็นอะไรไหมพี่น้อง
จึ๊ดนี่นะลูกเนาะนี่อีหนูเขาของอีหนูนะ
เอาเอาอั่นโทรศัพท์ไปนำ
เดี๋ยวลุงเอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งลูกเด้อ
เอาโทรศัพท์ไปนำจะสิคร้านได้นาริตาอยากเบิ่งไลฟ์สดค่ะพู้น
นี่ลูกละลูกละ
กวนเพิ่นหลายๆก็บ่เล่นเด้
ลูกเอ้ยละนี่ผู้ใดนอนนี่
เมื่อกี้
นี่ใครเอ่ยนะลูกนะมาเอามาเอามาเอามาหาแม่มาหาพ่อเร็ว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 
คร้านลูกคร้านเร็วๆนาริตาคร้านนาริตาสู้ๆนาริตาสู้ๆเร็วๆลูกเห็นเนี่ยค่ะเจ้าเด้อเข้าไป
มาค่ะเดี๋ยวโชว์ นี่นะคะน้ำน้ำน้ำ
หึ
เข้าไป
มามามาหาลุงมา
น้องสาวสวยขอบคุณค่ะพี่น้องวันนี้กินกาแฟให้เบิ่ง
เอาเลย ลูกเอ้ย อ
เคล็ดลับหุ่นสวย
ี ลูกมาลูกมาลูก
หุ่นสวยรวยมาก พี่น้องผู้ใดอยากหุ่นปัง
มามาหาลูกเลยนะ
ฝ้า เอลเอสนะครับผมลดน้ำหนักนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะจ๊ะ
อื ม อืม เรียกมาเอาลูกมาเอามา
กาแฟตาสามกล่องส่งฟรีสามกล่องส่งฟรีคือแบบว่าหลังจากที่เราไลฟ์สดเนาะนั้นเนาะแบบ
มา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  ผ่านมาแล้ว
ตัวแทนเข้ามาแบบบึ้มบั้มมาลืมบึ้มบั้มเลย
เฮ้ย อีหนูว่ายังลูก
ตัวแทนเขามาหลายแห้งพี่น้อง
ว่ายัง
ตัวแทนเขามาสมัครบางคนถามว่าที่ลงลงรูปภาพไปน้องตุ้ยบอกว่า
ว่าหนู มามามาผ่านมึงดูให้ลุงมึงดู
ไอ้บอกว่าน้องตุ้ยทำไมไม่ขึ้นลงแบบ
เก่งบ่
นาริตาสู้สู้ลูกนาริตาสู้สู้เร็วๆ
โอ้เก่งคักเว้ยหลานชาวไผว่าคือเก่งเหรอวะ
แสนทุกคนก็คือขายกาแฟ
อย่าข้านเยอะนะของว่าท่าน
กล่องมี
มามา
ยอมข้าน
สิบซองเด้อพี่น้องหนึ่งกล่องมีสิบซองทุกคนเนี่ยหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับผมทานได้สิบวัน
มามามา เร็วลูกเร็ว มาคันมาหาลุงเร็ว
เอาเสียงลงเนี่ย
หนึ่งกล่องทานได้สิบวันนะจ๊ะ
ข้างขางอะ
นี่นะจ๊ะ
อย่ากัดลูก
มาคันมาลูกเร็วมามาเร็วมามามา
พูดอะไรกันจากความรู้สึกกับโกกีสนใจต่างประเทศส่งไหมคะ
ลูกเร็ว
ส่งจ้า
ฮะ
ส่งทั่วไทยส่งไกลทั่วโลกหนึ่งกล่องมีสิบซอง
ไปมาหาลุงแล้ว มันเก่งแล้วลูกเร็ว
โกกีกินยังไงบ้างวิธีการกินกิน
จ้ะ จ้าเอ๋
ลูก
อะคนสวยของป้า นาริตาข้าลูกเร็วนาริตาสู้สู้นาริตาสู้สู้
เออ
นาริตาสู้สู้
อ่าฮะ
กินกาแฟมันก็เหมือน
อยากยืนเนี่ยถ้าลองจับยืนมาก็ได้
ยิ้มมาลูก
ความ
ยิ้มมาละ
ไม่ใช่ว่าเราไม่หิวเลยนะ เราก็กินปกติแต่ว่าเราจะไม่ได้หิวอะไรแบบว่า
อี อีน้องลูกนะ
ใช่ เมียนพี่น้อง
จะจับกงมาละ
เรา
จับกงมาลูก
สี่หันนะสี่หันนะพี่
จับกงมาละเฮ้ยให้ลุงมึงดูโอ้เก่งคักเลยคนนะจับกงนั่นล่ะเด้ออืมเออ
ความ
โอ้นาริตาเก่งมากเลย
ด้วย
เอา
เนี่ย
หืม
เออ
เอ้ยเอายังดูมันไก่พอบ่ล่ะอะเอากี่ไก่อะนี่เอาเออโอ้โหโหโหเก่าเลยแล้วเว้ยร้านไผ่
แบบว่า
หืม
อ่า ตอนกลางคืนก็ได้
หืม
เพราะว่ามันมันนอนหลับ
เก่งเลยอืมหอมแน่เด้อให้ลุงหอมแน่เด้อหล่ะเด้อเออหืม
ยืนขาขึ้นมาเลย
เออคนจะไปนั่นแหละนะ
ดาเอ๋
เอาจริง
อืม
คนเน้นๆคือ
หืมหืม
เบิร์นไขมันบล็อกไขมัน ดักจับไขมันหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาท
อื มอ่าลูกมาจับกระแดะ นี่
สามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่ นี่
จ้าเอ๋
เด้
สามกล่อง
ดู
หอมแล้วกินแบบ
ดู โอ้เก่งเหรอวะ
ช่วง
เก่งเหรอวะไปมืดเลยนี่
กลิ่นลอยแบบ
ลูกไปมืดเลยนี่
กลิ่นห้องสตูดิโอแบบหอมมาก
ลูกไปมืดเลยนี่
คือบอกได้ว่าพวกคิดว่าถึงขั้นแล้วจ้า
เอออีหลาเจ้ายืนเองเลยเพื่อน
ก็
ดีครับว่าลูกอะ
กล่องละสองร้อยเก้าสิบ
นี่หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มเนี่ยเฮ้ยหอมแก้มเนี่ยเด้อ
อะ
ถ้าเราไม่ถ้าถ้าเรากินเฉยๆมันก็แค่ไม่หิว
ครับ ใช่
แล้วไงต่อเอา
เก้าอึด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 ลูกเอา
กินข้าว
เก้าอึดแล้วเก้าอึดแล้ว
คนทานที่ไหนกินได้เบิร์ด
กินได้หมด อือฮะ
แล้วระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น
เอ้ลูก
แล้วใครที่ว่า
อืมหืมหืม
สีดวงเนาะตะกี้พ่อเอ็มตามเลยสีดวงเด้อ
หืม หืม
ใครที่แบบว่า
อืม
ขี้ยาก
ฮัดยืนลูกฮัดยืนฮัดก้อยเร็ว
ๆใครที่แบบว่าขี้ยาก
หนูจะกันยืนแล้วค่ะ หนูจะเดินแล้วค่ะนี่ตาจะเดินแล้วค่ะ
เออ
ซึ่งมันไม่ดีนะซึ่งคนเรา
พี่มาลีนะ
พอเราตื่นขึ้นมาต้องเข้าห้องน้ำแบบ
อืม
ถ่ายทุกเช้า
แมนพี่น้อง
จ้านะลูกนะ
โอ้ยพี่น้องคะ
อืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดซะไลฟ์สดหนูเซาเบิ่งแล้วล่ะ
มาลูกอืมอืมเอาหยังว่าให้ลุงบายสมบั
เอามาเดมา เดมาสิปิดให้
ว่าให้ลุงจับสมบัติล่ะ
สนใจ สนใจสนใจอยู่ใครสนใจคลิกไลน์ตรงนี้
อืม
กินแล้วอย่างน้อยมาหลับ
เลย
อะนี่หลานจับอยู่ได้ยังลูกได้อะอะลูกไปล่ะ ไปได้ไหมไปได้ไหมไปเด้อลูกเด้อ
ไปเล่นกับลุงเพิ่นค่ะ
เอ้ยเก่งค่ะกลัวให้ลุงจับ
เบิ่งอันคอกเพิ่นก็อั่น
อืม
สิหาหม้องไว้ใหม่อยู่ค่ะมื้ออื่น
อืม
เตรียมเอาใหม่เอาไว้ใหม่อยู่มันมันมันบ่มีหม้องสิไปแล้ว
อืม อืม อืมนี่จ้าเอ้ยคนยิ้มเว้ยคนยิ้มเว้ยอืมอืมอะเฉย
เดี๋ยวมื้ออื่นป้าจะเฮ็ดให้ใหม่ลูก
นะเอาเอา
เอาไว้นี่ซะก่อน
อืม อืมมันหยังล่ะมันหยังแม่ลูก
เอาไว้สิเอาโซฟาออกเอาไว้ไว้พู้น
มันหยังเนาะมันหยังเนาะผู้ใดฮะคนปกป้องเนี่ยฮะเออเก่งมากหลานข่อยเก่งมากเออแล้วลูกเนาะเอ้ยเก่งครับ
ป จะลองปล่อยมือกันดู
ลุงไปมือเด้อไป
ปล่อยมือกันดู
เด้อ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 เฮิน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 
ปล่อยแล้วเหลือตาจับได้อยู่
เฮิน เฮินเฮินเฮินอืมเก่งคักเนาะลูกเนาะเก่งคักเนาะหลานอะอืมไม่ยังดุหืมไม่ยังไม่ยังโอ้จงเออโอ้ยข้าชงข้าชงมาละ
ขาสูงยาวโพดบ่ลูก
หืมหืมเมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่ฮะเมื่อยแล้วบ่ลูกได้บ่หืมอืม
ปล่อยกันดูลูกปล่อยลูกลองปล่อยมือเบิ่งจับเอาเองลูก ลุงเพิ่นย้านหลานเพิ่นล้ม
อืม
คุณลุงย้านล้มบ่ลูกอะใส่นาริตาจับได้อยู่บ่ลูกน่ะ
อะอะลุงยืนอยู่จับได้แล้วนั่นนี่ลุงไปได้นี่เฮ้ยเก่งคักเว้ยเก่งคักเว้ยพอแล้วมันสิเมมันสิเมมันสิเมนะลูกนะมันสิเมเออมันจะเมื่อยเนาะหลานอะมันจะเมื่อยเนาะลูกเนาะอะนั่งลงลองมือเนี่ยที่หลานยืนโดนล่ะเอ้าบ่นั่งโอ้หลานข่อยบ่นั่งเว้ยเห็นหลานข่อยมีแต่สิฮะ
ก้าวขาดิลูกนาริตาก้าวขาดิล่ะ
เอ
จะลองเอานางไว้สิคานได้บ่เอาเอานางไว้ใกล้ๆพุ่น
อ อะ ต้องนั่งเนาะหลานเนาะนั่งมึงด้วยเอาเอานั่ง
เอาอันลูกบอลออกนะมันจั่งบ่ซาวใส่
เออเพิ่นบ่อยากนั่งล่ะแล้วลูกละข้านมึงดูลูกไปข้านไปหากงแล้วลูกไปข้านไปข้านไปหากงจับยกเด้อ
มาเลยค่ะนาริตามาเลยลูก นาริตาสู้ๆเร็วๆนาริตาสู้ๆตาสู้ๆค่ะ
ข้านไปเร็ว
ตาสู้ๆเอาถึงถึงถึง จะลองตัวไปใกล้ๆกันดู
เออ
ลองตัวไปหาเจ้า
เดี๋ยวลองซ้ำอีกสักเพิ่นใกล้ๆนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว
นาริตาสู้ๆลูก นาริตาสู้ๆมาเลยค่ะ มาเลยค่ะลูกขา เออสิถึงแล้ว เอาเอาหาตัวซอย
เย้
หาตัวซอย
ยังหาลุงบ่ล่ะ
เดี๋ยวหาตัวซอยแล้วอืมอืม
เอาลองมึงดู
เอา จับได้อีหลี
ลองมึงดู
บ่ต้องซอยเด้อบ่ต้องซอยเด้อบ่ต้องซอยเด้อคุณลุงไม่ต้องช่วยนะคะ ให้หนูทำเองค่ะ เอาออกลูก เออ เอาเอาเอาออกลูกบอลออกลูกบอลออก เอานาริตาสู้สู้เร็วๆเออจับได้วะเฮ้ย ลูกขืนเองได้วะนาริตะชู่ชู่เลยหนูเก่งอยู่แล้วหนูหนูเก่งอยู่แล้ว เอาบ่บ่มาสมบัติลองเด้อนาริตาสิเฮ็ดได้บ่นาริตาเอาลูกบอลออกนะเคลียร์ไปทางเจ้าเอาเอาเอาใส่วิธีหยังล่ะน่ะหนูใส่วิธีกระดึบกระดึบเอาบ่เอาเอาฟุตบอลออกเบิดละบาดนี้
ลูกๆนะจับลองมึงดูล่ะคนเก่งอ่ะ
อืม
ลองมึงดู
อ่านาริตาสู้สู้นาริตาสู้สู้เลยค่ะ นาริตาสู้สู้ลูก
ยังบ่กล้า
นาริตาสู้สู้ค่ะ
โอ้โหโอ้โหจากวิธีเว้ย
เออสลาดอยู่เด้อเก่งอยู่เด้อน่ะ
อืม กำสองมือลูกกำสองมือเร็วเร็วเร็วฮึดฮึดฮึด
ปัญหาตัวซอยปัญหาตัวซอยเนี่ยหาตัวซอย
ฮึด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 
อ่านาริตาลุกขึ้นค่ะ นาริตาหนึ่งสองสาม
เอา
เอาตาลุกขึ้นลูกเพิ่นอยากลุกเพิ่นลุกบ่ได้
หืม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 ไม่ยังล่ะหืม
หาตัวซอย
ไม่ยังลูก
หาตัวซอย
หืม เอ
นาริตาลุกขึ้นค่ะ
อ อีลูกได้บ่ล่ะลูกได้บ่ลูก
นาริตาสู้ๆลูก
ให้ลูกให้อีลุงเมือง่ดูคนเก่งเร็ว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 ไม่ยังล่ะอ้าอ้าฮะฮะมึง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 อะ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 
หนึ ง นั่ นมีโตซอยอีกแล้ว
เออนี่โอ้ยเก่งคักเว้ย
มีโตซอยอีกแล
แล้วหนูเนาะมันก็ต้องเรีย้นรู้เนาะหล่ะเนาะอืมหือเก่งคักเอ้ยนี่เอาว่านี่เรียนมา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 นี่เออ
ว จะเอ๋
หือหือ
อะนาริตาบ๊ายบาย FC ค่ะ กับคุณลุงเคนแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายนั่นแหละนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายนั่นแหละนะเออ。